สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สิริเล่าข่าวตอนนี้นะคะ มาอัปเดต Forex ทรี ดี ต่อนะคะ ในวันนี้นะคะก็คือวันที่ สิบสาม กันยายนนะคะ ทาง Facebook ที่รวบรวมรายชื่อผู้เสียหายจากคดี Forex ทรี ดี นะคะ ได้ทำการเปิดเผยชื่อดาราช่องสามนะคะว่าคือคุณกระทิงนะคะ ก็ตรงตามข้อสันนิษฐานที่สิริได้โพสต์ไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าคลิปที่แล้วสิริยังไม่ฟันธงนะคะว่าเขาเป็นพ่อทีม แต่ที่นี้แอดมินเอนะคะ แกบอกว่า แกเปิดก่อนเลยละกัน สิริก็เลยต้องอัพคลิปนะคะ แต่ว่าในเวลาเดียวกันที่แก แจ้งข่าวนั่นแหละค่ะ คือตอนแรกเนี่ย แกกะว่าจะเก็บรายชื่อเอาไว้ แต่ไม่รู้คิดยังไงนะคะ คือแกก็เปิด ว่าใครคือแม่ทีม แล้วก็มีลูกทีมชื่ออะไรบ้าง เงิน เข้าออกบัญชีกสิกร เลขที่บัญชีอะไรนะคะ อันนี้สิริจะไม่เอามาลงนะคะ เพื่อนๆให้ไปดูเองนะคะ แล้วก็ สำนักข่าวก็คงจะเริ่มเล่นแล้วล่ะค่ะ ส่วนพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ตอนนี้คงนั่งไม่ติดแล้วล่ะค่ะ คือตอนนี้นะคะ สำนักข่าวนะคะ ต้องแบ่งทีมกันไปทำข่าวสามที่นะคะ ที่แรก ไปตามใบเตยแล้วก็แมนนะคะ ในวันที่ สิบห้า กันยาเนี่ยว่าจะมาหรือเปล่า ที่ที่สอง อาจจะเป็นคืนนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้เลยนะคะ ไปช่องสามนะคะ บุกกองถ่ายนะคะที่ กระทิงขุนณรงค์ทำงานอยู่นะคะ หรือว่า พี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ต้องเล่าข่าวนะคะ แล้วก็ต้องเชิญกระทิงนะคะ ยังไงก็ต้องมาออกโหนกระแสนะคะ ถึง กระทิงจะปฏิเสธก็ตามนะคะ ก็อาจจะต้องส่งผู้จัดการมาแทนนะคะ เพราะว่าหลักฐาน ที่มัน โชว์หลาตอนนี้ มันมีผลเสียต่อช่องนะคะ แล้วก็ต่อสปอนเซอร์นะคะ ที่จะเข้าช่อง แล้วก็นักข่าวทีมที่สามนะคะ ไปที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะคะ ไปสัมภาษณ์คุณกระปุกพัชรีทับทองนะคะ คือนักข่าวนะคะ ทั้งสายบันเทิงแล้วก็สายอาชญากรรมเนี่ย ไปด้วยกันเลยนะคะ นั่งรถคันเดียวกันไปเลยนะคะ อันนี้คือ ข่าวด่วนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้ากระทิงเนี่ยไม่ยอมมาออกรายการโหนกระแสนะคะ คนเนี่ยจะยิ่งไปขุดนะคะ แล้วคนที่จะมาออกเนี่ยน่าจะเป็น ลูกทีมนะคะ หรือว่าผู้เสียหายนะคะ คือพี่หนุ่มนะไม่ต้องเอากระทิงมาก็ได้แต่ว่าเอาผู้เสียหายมาให้ได้เหมือนที่สมัยจอมขวัญนะคะ ให้กลับไปดูเทปจอมขวัญนะคะ ถามตรงๆกับจอมขวัญ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ มีผู้เสียหาย ประมาณ สี่ห้า คนนะคะ มาออกรายการ สมัยนั้นเขายังมาออกเลยนะคะ ทำไมช่องสามหรือว่าโหนกระแสจะมาออกไม่ได้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดนะคะ แล้วก็ เอ่ออีกเรื่องก็คือ พัชรีทับทองหรือว่าพี่สาวของคุณกระปุกนะคะ ปิด ไอ จี เป็น private แล้วนะคะ เข้าไปดูหน้าตาของน้องซัมเมอร์ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ ยังไง ของคุณกระทิงแล้วก็คุณ กระปุกนะคะ ถ้ายังยืนยันความบริสุทธิ์เนี่ย ก็รอดูนะคะว่าจะปิด ไอ จี ตามหรือเปล่านะคะ ส่วนสามีของคุณ พัชรีทับทองหรือว่า คุณจอยนะคะ รู้สึกว่ายังเปิด Facebook อยู่นะคะ ให้เพื่อนๆรีบเข้าไปดูนะคะ ก่อนที่เขาจะปิดนะคะ แล้วก็จะหาอะไรไม่เจอเลย โอเคค่ะ แจ้งข่าวสั้นๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ